บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน เป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญและส่งเสริมนวัตกรรมด้านองค์ความรู้ต่อผู้บริหารและพนักงานในกลุ่ม ปตท. โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน และบริษัท PTT ไอซีที โซลูชั่น จำกัด ได้ทำการรับรองการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ หก ระบบร่วมกัน ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ระบบ POS NGV คือระบบที่ควบคุมการจำหน่ายก๊าซ NGV ที่สถานีบริการก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์ บันทึกข้อมูลและส่งข้อมูลการขายกลับมาวิเคราะห์ที่ปตท.สำนักงานใหญ่ สอง ระบบฐานข้อมูลระบบ Audit สถานี NGV เป็นระบบฐานข้อมูลซึ่งอำนวยความสะดวกในการตรวจสอบสถานีบริการ NGV ด้วยการเก็บข้อมูลและออกรายงานซึ่งมีประโยชน์ในการบริหารควบคุมของสถานีบริการ NGV สาม ระบบ PTT Work Permit เป็นระบบที่ใช้ในการขออนุญาตเข้าทำงาน ในส่วนความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมของสายงานระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติ และสายงานโรงแยกก๊าซธรรมชาติ สี่ ระบบสมุดสุขภาพประจำตัวพนักงานสำหรับปตท.เป็นระบบที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลการตรวจสุขภาพของพนักงานปตท. ห้า ระบบ PTT Risk Management เป็นระบบที่ช่วยในการตรวจสอบและบริหารความเสี่ยงขององค์กร โดยแสดงผลเปรียบเทียบผลของการจัดการความเสี่ยง หก ระบบ Intelligent Terminal หรือ iTerminal เป็นระบบคลังอัจฉริยะที่ช่วยทำรายการเอกสารการรับผลิตภัณฑ์ หรือ Shipment ของทั้งคลังก๊าซและคลังน้ำมัน ให้สามารถทำงานได้ง่ายขึ้น สะดวก รวดเร็ว โดยลูกค้าหรือพนักงานขับรถ สามารถทำรายการได้ด้วยตัวเองผ่านตู้คีออส และอีกหนึ่งผลงานที่เป็นการจดลิขสิทธิ์ของ PTT ICT คือ ระบบ PTT ICT Telephone Directory เป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการค้นหาหมายเลขโทรศัพท์เพื่อติดต่อ หรือข้อมูลอื่นที่มีผ่านระบบอินทราเน็ต เรา PTT ICT จะมุ่งมั่นในการพัฒนาและสร้างสรรค์ผลงานให้กับกลุ่มปตท.ด้วยความเป็นเลิศอย่างยั่งยืนต่อไป